ปิดใจ
เอาไอ้ถือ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  บาบาถือถือถือ บาบาถือ
ป๊าป๊าบอกให้ถือป๊าป๊าก็ไม่ได้ยิน เก็บมาเร็วๆเอาใส่ถุง
เอา มันสุกแล้ว
สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชม ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ
เอาไป
สวัสดีครับป้าปา
มา
อันนี้เหมือนเดิมไข่ข้นไข่ดาวแตงกวาแล้วก็เห็ดนะคะ เมนูเช้านี้ของแม่จ๋าเนาะ ส่วนอะไรก็เป็นไส้กรอกเหมือนเดิม สวัสดียามเช้านะคะ บรรยากาศดีลมดีแต่เช้านะคะ วันนี้เนาะ และตอนนี้เราก็ทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับเข้ามาห้องนะคะ มาเก็บเอาของเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปขับรถเลาะกันเช่นเคยนะคะกุ๊กู
Alright. I cannot to get that this one, cannot to get that this one, to get that.
อือฮึหนูจะไปไหนนี่
Um, um,
ไปไหน ฮะ
I want to go to this side, Mama.
For what?
I have women son too.
Oh my gosh.
Mama, do.
เอาไอ้นี่ไปใส่ข้างหลังรถหนู
What happened?
เออเอาไปใส่ข้างหลัง อือฮึ เช้านี้ลมแรงมากๆนะคะ แต่ว่าเฮากะ อ่า หลังจากกินอาหารแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปขับรถเลาะนะคะ ไปหาเที่ยวอีกเกาะหนึ่งเนาะ แล้วก็นั่นแหละเหมือนเดิมนะคะ ช่วงบ่ายๆค่อยกลับมาที่โรงแรมที่พักของเรานะคะ ไปดูนะคะ ตะเวนดูว่าแถวนี้จะมีอะไรบ้างเนาะ ตามไปกันเลยค่ะ ตอนนี้วันนี้เราขึ้นเขากันนะคะ ดูวิวด้านล่าง ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาบนเขาแล้วนะคะ ซึ่งมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของอ่ารอบๆเกาะนี้เนาะ เดี๋ยวเขาจะจอดรถนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูปให้คุณผู้ชมดูด้วย ยกคาเมล่า ถ่ายรูปสวย เร็วๆ ดูวิวสวยมากเจ้า วิวทิวทัศน์นะคะ ภูมิประเทศ อันนี้คือเราขึ้นมาบนเขานะคะ วันนี้ เบิงจะสังเกตว่าบนเขาบนไหนก็จะมีต้น olive oil เต็มไปหมดเลยหน่วยดก สมที่เขาเจ้าขึ้นชื่อเมือง olive oil นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ
Cannot go down here, I cannot go down.
Cannot.
วิวนะคะวิวที่นี่เนาะวิวสวยมากแล้วก็วันนี้ลมแรงแล้วก็แต่ว่าแดดบ่ทันร้อนปานใดนะคะ ก็จะมีลมเย็นๆเนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้นะคะเราก็เลยพากันขึ้นเขานะคะ เพราะว่าคิดว่าถ้าไปเล่นน้ำแต่เช้าก็คงจะแบบว่าจะหนาวเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แม่จ๋าสะดุดตามในมื้อนี้ก็คือ แม่จ๋าเจอป่าผักเกษตรหลายคักเออแล้วก็มีลูกแก่ๆเยอะมากเดี๋ยวแม่จ๋าจะแวะเก็บนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะอ่าจอดรถได้สะดวกอีหยังนู่นนี่นั่นแม่จ๋าจะแวะเก็บผักเกษตรนะคะแล้วก็เอาเม็ดผักเกษตรไปบ้านไปปลูกนำค่ะ เส้นทางตรงนี้นะคะที่ขึ้นเขานี้นะคะก็คืออ่าเฮาขึ้นฝั่งที่เฮาพักเนาะแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นอีกฟากฝั่งหนึ่งของทะเลนะคะของเกาะนี้นะคะ
Zwei, drei,
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นแบบแห้งแล้งอะไรกันดารประมาณนี้เนาะสังเกตว่าก็จะไม่ค่อยมีผู้คนอะไรสักเท่าไหร่นะคะ
eins.
ตอนนี้เรากำลังลงจากเขานะคะ เดี๋ยวแวะไปดูหมู่บ้านด้านล่างกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเมืองนะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถนะคะ ไปเดินดูกันค่ะ น้องจ๋าแม่จ๋าอ่าสะออนผักเกษตรกฐินบ้านเรานะคะ เยอะมากสองข้างทาง แล้วก็บังเอิญว่า เรามาเจอที่เขาเกิดอยู่ตรงที่จอดรถพอดีหน่วยอ่อนๆก็มีนะคะนี่
Bisa
แล้วเออจับได้ลูกเอาได้เอามามาถือถุงให้มา
Ja.
อ่ะฮะ ระวังนะลูก มียอดกระถินแล้วก็ลูกกระถิน แต่ว่าแม่จ๋าจะเก็บเมล็ดนะคะ เก็บเมล็ดกระถินไปเผื่อได้ปลูกนะคะ ต้นใหญ่มากแล้วก็เยอะมากนะคะ ที่เกาะนี้นะคะ
เอา มาถือ โอ้ยความใจคู่เพียง
ระวังอาวัดนะลูก
ฮะ
หรือจะเก็บยอดเหรอ
Everything.
ไม่เอายอดหรอกนี่
Mama, gib mal.
อันนี้มันกินไม่ได้ มันแก่แล้ว เดี๋ยวมามาพาเก็บนู่นนู่นไอ้ลูกแห้งตรงนู้นข้างบนหน่อย ถือ ถือไว้ ถือ
เดมามา
ว่าสิเก็บ ว่าสิอัน โนมงามมาเก็บหักจ้อยพี่น้อง เอาเก็บเก็บเก็บใส่ถุงลูกเก็บใส่ถุง
จะมันที่มีอยู่วะ
บ่ อือหือ เก็บใจ
เอาไอ้ถือ ถือถือถือ ถือ ป๊าป๊าถือถือ ถือ ป๊าป๊าถือ
ป๊าป๊าบอกให้ถือป๊าป๊าผมไม่ได้ยิน เก็บมาเร็วๆ ขึ้นให้จ้ะ เอาใส่ถุง
เอา มันสุกแล้ว
เก็บผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเลาะกันค่ะ สวยไหมลูก Baby เมืองนี้ก็น่าจะติดชายหาดนะคะ เพราะว่ามองลงไปด้านล่างนู้นก็เป็นทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อีกเกาะหนึ่งเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เลียบชายทะเลนะคะ เดี๋ยวเขาจะย่างเบิ่งว่าเขา